ท่านผู้มีเกียรติครับ เมื่อเจ้าบ่าวหมดด้วยกับเจ้าสาวคนนี้ใครใครเขาก็ว่า สมน้ำมา สมน้ำสมเนื้อครับท่าน สมน้ำสมมือกันดีเพราะเขาทั้งคู่เนี่ยก็ได้คุยกันมาตั้งนานแล้ว ไอ้ครับ เขาคุยกันมาตั้งแต่เป็นนักเรียนเรา แล้วก็เจ้าสาวเนี่ยก็ข่มขืนกับเจ้าสาวเฮ้ย เออ เออ ตอนนี้ เจ้าสาว ก็ได้ท้องแล้ว อยากจะมา
กับกระดาษ
แค่แผ่น
เจาะจง
Double A กระดาษ
Double คุณภาพเพื่องานที่
ราบรื่น